จับให้แน่นๆนะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ทาวินจะมาสอนวิธีการพับกระดาษดังปั้งนะ วิธีการพับง่ายมากนะครับ ใช้กระดาษ เอ สี่ นะ พับแบ่งครึ่งแนว แนวตั้งนะ แนวยาวอย่างนี้นะ นี่ แล้วเราก็รีดเลยนะครับ นี่ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็พับตรงกลางนะ เราใช้กระดาษที่ไม่ใช่แล้วนะครับ เอามาใช้นะ เอามาเล่นได้นะเพื่อนๆ วิธีการพับที่ยาก อ่ะ หลังจากนั้นเราพับตรงกลางอีกรอบนึงนะ แล้วเราก็พับครึ่งอย่างนี้นะครับ เอาละ แล้วเราก็แบ่งครึ่งตรงกลางอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูครับว่าทาวินจะทำดังไม่ดังนะ จะดังปั้งจริงหรือเปล่าครับ อ่ะ ลองดู วิธีการเล่นครับ จับกระดาษให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาช่องนี้ครับ ให้เหมือนอากาศเข้าช่องนี้นะ อ่ะ ลองดู จับให้แน่นๆนะ โอ้โห ดังไม่ดังอยู่ที่การพับนะครับ แล้วก็อยู่ที่ข้อมือนะครับ ในการดึงนะครับ แล้วก็ออกแรงนะ โอ้โห เสียใจครับผม สุดยอดจ้า